สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาตรวจสอบ หมายเหตุนะครับประกอบงบการเงินครับ หลังจากที่เรานะครับได้ นะครับสมุดเล่มฟ้าหรือว่าได้รายงานงบแสดงฐานะการเงินจากสตง.มาแล้วนะครับหลายๆที่หลายๆท่านนะครับอาจจะดำเนินการนะครับในรูปแบบ Excel นะครับจากนั้นนะครับเมื่อเราได้แล้วเราจะมาตรวจสอบในระบบกันนะครับ เราก็ไปที่เมนูระบบบัญชีครับไปที่รายงานงบการเงินไปที่รายงานประจำปีไปที่งบการเงินรวมและไปที่งบแสดงฐานะการเงินครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับจากนั้นนะครับ เราจะ กดปุ่มค้นหานะครับ เพราะว่าเราจะตรวจสอบนะครับหมายเหตุนะครับ เลขประจำหมายเหตุนี่แหละนะครับ ให้เราปริ้นออกมาตรวจสอบก็ได้นะครับหรือว่านะครับเราจะนะครับเมื่อปริ้นออกมาตรวจสอบแล้วนะครับได้ตัวเลขที่ถูกต้องไหมถ้าไม่ถูกต้องนะครับก็ไปที่ปุ่มกำหนดหมายเลขนะครับจากนั้นเราก็มาที่ลำดับที่แล้วก็กดปุ่มหมายเลขนะครับเปลี่ยนแปลงหมายเลขให้ตรงกับเล่มฟ้านะครับ เมื่อดำเนินการเรียบร้อยครบทุกหมายเลขแล้วนะครับให้เรากดปุ่มบันทึกครับ เมื่อกดปุ่มบันทึกเสร็จแล้วนะครับเราอาจจะปริ้นนะครับมาตรวจสอบนะครับ ก็แก้ไขนะครับก็ปริ้นออกมาตรวจสอบได้เลยนะครับให้เราโฟกัสไปที่นะครับ รายงานของปี 65 เป็นสำคัญนะครับเพราะว่ารายงานปี 65 นี้อย่าลืมนะคะว่า พอสิ้นปี 66 นะครับ ตัวเลขและหมายเหตุพวกนี้นะครับจะไปโชว์ที่งบแสดงฐานะทางการเงินในระบบ ขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานขอบคุณและสวัสดีครับ